เราไม่แคร์ผู้ค้าชาวจีนลั่นไม่หวั่นภาษีทรัมป์มุ่งหันไปค้ากับประเทศอื่นแทน ผู้เชี่ยวชาญแนะสองฝ่ายหันเจรจา เพราะสงครามการค้าจะไม่มีใครเป็นผู้ชนะ ยังคงต้องจับตากันต่อกับสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐที่ตอนนี้ทั่วโลกต่างก็เฝ้ามองว่าจะได้เห็นความคืบหน้าในการเจรจาของทั้งสองฝ่าย ที่ตอนนี้ต่างก็ประกาศขึ้นภาษีสู้กันไปมา แน่นอนว่าการขึ้นภาษีจากประเทศยักษ์ใหญ่สองประเทศย่อมส่งผลกระทบไปทั่วโลกโดยเฉพาะผู้บริโภคและกลุ่มภาคธุรกิจ ถึงจะเผชิญกับความท้าทายทางการค้า แต่บรรดาผู้ค้าชาวจีนออกมาเปิดเผยว่า พวกเขาไม่แคร์กับการขึ้นภาษีของทรัมป์และหันไปค้าขายกับประเทศอื่นแทน เพราะอะไรพวกเขาถึงคิดเช่นนั้นสำนักข่าว บี บี ซี เผยแพร่บทสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าที่เมืองอี้อู ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ที่สุดของโลก และถือว่าเป็นแนวหน้าของสงครามการค้าครั้งนี้ โดยผู้ค้าหลายรายเผยว่าพวกเขาขายสินค้าให้กับสหรัฐเป็นจำนวนมาก บางร้านมีคำสั่งซื้อจากสหรัฐคิดเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย แต่เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศสงครามการค้า จึงทำให้สินค้าจีนทั้งหมดที่จะถูกส่งไปสหรัฐเสี่ยงเจอภาษีสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยความไม่แน่นอนจากนโยบายทรัมป์จึงทำให้พวกเขาหันไปค้าขายกับภูมิภาคอื่นแทน อย่างอเมริกาใต้หรือตะวันออกกลาง แต่การปรับตัวครั้งนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เพราะว่าพวกเขาได้เตรียมพร้อมกันมานานแล้ว หลังจากที่ต้องเผชิญกับสงครามการค้าของทรัมป์ในช่วงสมัยแรกที่เขาดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐ ผู้ค้าชาวจีนบางส่วนถึงกับบอกว่าพวกเขาไม่แคร์ว่าจะต้องขายของให้กับสหรัฐ เพราะมีหลายสิ่งเปลี่ยนไป ตั้งแต่พวกเขาเผชิญกับสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐเมื่อปี สองพันสิบแปด ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ขยายตลาดการค้าขายที่ไม่ได้มีแค่สหรัฐ ผู้ค้าหลายคนเลือกที่จะฝึกเรียนภาษาสเปนหรืออาหรับิกเล็กๆน้อยๆเพื่อสื่อสารกับลูกค้ากลุ่มใหม่ของพวกเขา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการค้าที่กำลังเปลี่ยนไปของจีน ด้านรัฐบาลจีนเผยว่าการขึ้นภาษีของสหรัฐกำลังกลั่นแกล้งประเทศอื่นๆและเล่นบทบาททางการค้าที่ไม่เป็นธรรมพร้อมกับยืนหยัดต่อต้านการขึ้นภาษีของสหรัฐและตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากอเมริกาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ภาคธุรกิจในสหรัฐส่วนใหญ่ก็เผชิญกับปัญหานี้เช่นกัน เพราะสินค้าเบตเตอร์เล็ตจนถึงสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่วางขายในอเมริกาส่วนใหญ่นำเข้าหรือผลิตมาจากจีน และการขึ้นภาษีอาจทำลายธุรกิจรายย่อยได้ส่วนห้างใหญ่ๆอย่าง Walmart และ Target ออกมาเตือนผู้บริโภคว่าสินค้าบางอย่างอาจไม่มีวางขายบนชั้นวาง หรือไม่ก็จะมีราคาสูงมากกว่าปกติ โดยเฉพาะสินค้าตกแต่งบ้านที่มาจากจีน เจ้าของธุรกิจบางแห่งต้องยกเลิกออเดอร์จากประเทศจีนเนื่องจากราคาที่สูงขึ้น คำถามต่อมาคืออะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้จีนดูเหมือนจะถือไพ่ที่เหนือกว่าสหรัฐบนสงครามการค้าครั้งนี้ หนึ่ง จีนสามารถรับมือแรงกดดันได้ แต่ก็จะทนได้ในแค่ระยะหนึ่ง เนื่องจากเศรษฐกิจจีนใหญ่และแข็งแกร่งมากพอที่จะเอาตัวรอดจากสงครามการค้าได้ นอกจากนี้จีนมีประชากรมากกว่าพันล้านคน จึงสามารถพยายามขายสินค้าภายในประเทศมากขึ้น และรัฐบาลก็พยายามกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศ สอง จีนมีการลงทุนสำหรับอนาคตในอดีตจีนเป็นที่รู้จักในฐานะโรงงานของโลกเสมอมา แต่วันนี้กำลังกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยี มีการลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐในอุตสาหกรรม เอ ไอ พลังงานสีเขียว และรถยนต์ไฟฟ้า บริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่งในจีนอย่าง บี วาย ดี หรือหัวเว่ย ก็ถือว่าเป็นความท้าทายใหญ่ของบริษัทเทคในอเมริกา สาม จีนเรียนรู้สงครามการค้าครั้งที่แล้ว พวกเขาได้ขยายการค้ากับเอเชีย แอฟริกา และอเมริกาใต้ ผ่านโครงการ Belt and Road Initiative และปี สองพันยี่สิบสาม จีนเป็นพันธมิตรการค้ารายใหญ่ที่สุดของ หกสิบ ประเทศมากกว่าสหรัฐเกือบ สอง เท่า สี่ จีนเข้าใจจุดอ่อนของสหรัฐ เมื่อทรัมป์ขึ้นภาษี ตลาดการเงินของสหรัฐก็ตกต่ำ เขาต้องหยุดการขึ้นภาษีบางส่วน หลังจากมีการเทขายพันธบัตรรัฐบาลจำนวนมาก ห้า จีนครอบครองแร่หายาก ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญต่อเศรษฐกิจโลก เพื่อตอบโต้มาตรการภาษีของสหรัฐ จีนจึงเริ่มจำกัดการส่งออกแร่ธาตุหายาก หากจีนลดการส่งออกราคาแร่อาจพุ่งสูงขึ้น และอุตสาหกรรมทั่วโลก โดยเฉพาะในสหรัฐอาจประสบปัญหาในการผลิตสินค้าพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าสงครามการค้าจะส่งผลกระทบแค่สหรัฐเท่านั้น เพราะว่าจีนเองก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ไปไม่น้อยเช่นกัน สำนักข่าวอัลจาซีราออกมาวิเคราะห์ถึงผลกระทบที่จีนจะได้รับจากสงครามการค้าครั้งนี้ไว้ว่า สงครามการค้าอาจจะทำให้เศรษฐกิจจีนเกิดการชะลอตัว โดยโกลแมนแซกคาดการณ์ว่า จี ดี พี ของจีนอาจลดลงถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เพราะสงครามภาษี แม้ว่ารัฐบาลจีนให้คำมั่นว่าจะบรรลุเป้าหมายการเติบโตของ จี ดี พี ประเทศอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้หากสงครามการค้าดำเนินต่อไปเป็นเวลานานย่อมไม่เกิดผลดีต่อเศรษฐกิจจีน เพราะจีนเองก็กำลังเผชิญกับปัญหามากมายภายในประเทศ ตั้งแต่การบริโภคที่ลดลงไปจนถึงวิกฤตที่อยู่อาศัย ที่ทำลายเงินออมของประชาชนและความเชื่อมั่นในอนาคต แม้จะยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วสงครามภาษีรอบนี้จะไปจบลงที่ตรงไหน แต่ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนก็ออกมาเปิดเผยว่าจะไม่มีใครที่จะชนะในเกมนี้ และเรียกร้องให้สองฝ่ายหันมาเจรจากัน เว็บไซต์ The Nation News และนิตยสาร Time ต่างชี้ให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วสงครามภาษีจะทำร้ายทั้งสองประเทศ เพราะต่างฝ่ายต่างก็ทำธุรกิจด้วยกันสหรัฐนำเข้าสินค้าจากจีนเมื่อปีที่แล้วคิดเป็นมูลค่าสูงถึง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคิดเป็นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจจีนที่ยังคงพึ่งพาการส่งออกไปยังต่างประเทศอย่างมาก การขึ้นภาษีจะทำให้สินค้าแพงขึ้นกระทบกับผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่มคนยากจน นอกจากนี้การทำสงครามการค้าที่ยาวนานเสี่ยงทำให้เศรษฐกิจประเทศเข้าสู่ภาวะถดถอย หากการเจรจาไม่เกิดขึ้น สุดท้ายแล้วจะไม่มีผู้ชนะบนสงครามการค้า มีแต่เจ็บด้วยกันทั้งคู่